อ่ะมา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ Waithong Channel YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปนี้ครับแหมใช้เวลาในการ หาข้อมูลค่อนข้างนานนะครับนั่นคือศึกสองนางพญา ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งนะครับอันนี้คิดเอาเองนะครับนั่นก็คืออะไรล่ะ <laughs> กระบี่ไร้เทียมทาน อ่ะกระบี่ไร้เทียมทานมาถึงนี้นะครับน่าจะเป็น อีก หนังจีนชุดอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ได้รับความนิยมในบ้านเรานะครับในสมัยสี่สิบปีที่แล้วโอ้ค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าศึกสองนางพญาเนี่ยถือเป็นหนังจีนชุดนะครับที่สร้าง ของค่าย อาร์ ที วี ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับที่ฮ่องกงแต่ว่ามาฉายในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับเป็นหนังจีนชุดที่มีการนำเค้าโครงเรื่องจริงของราชวงศ์หมิง นะครับในจักรพรรดิหรือฮ่องเต้องค์สุดท้ายนะครับฉงเจินนะครับมา จนต่อเนื่องไปที่ราชวงศ์ชิงนะครับของชาวแมนจู ก็ในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีการออกเสียงผิดๆถูกๆสำเนียงไม่ถูกต้องมันจะมีจีนกลางบ้างจีนกวางตุ้งจีนอะไรปะปนกันไปบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่าจริงๆลุงหมูเองก็ไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนเลยนะครับก็อาศัยจากการที่คนภาคภาคภาษาไทยนี่แหละแล้วก็มาถ่ายทอดแล้วก็ไปหาข้อมูลซึ่งบางทีมันไม่ตรงกันนะครับอย่างฮ่องเต้เนี่ยฮ่องเต้ฉงเจินในเรื่องในในซีรีส์เนี่ยก็ออกออกเสียงว่าส่งเจินแล้วก็จะมีบางบางข้อมูลก็เฉินเจิน นะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันก็แล้วกันนะครับว่าเป็นฮ่องเต้ ในลำดับที่สิบหกหรือสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ศึกสองนางพญาเนี่ย เริ่มต้นจากการที่เป็นงิ้วก่อนนะครับเป็นอุปรากรจีนนะครับโดยที่งิ้วเนี่ยเขาเขามีการแต่งเรื่องโดยนำเรื่องขององค์หญิงฉางผิงซึ่งมีตัวตนอยู่จริงนะครับเป็นองค์หญิงจริงๆ นะครับในเรื่องราวขององค์หญิงฉางผิงแล้วก็ราชบุตรเขยที่ในวันแต่งงานใช้คำง่ายดีกว่าก็มีการฆ่าตัวตายด้วยการกินยาพิษซึ่งฉากนี้อยู่ใน หนังจีนชุด เรื่องนี้นะครับใน อี พี ที่ห้าสิบนะครับซึ่ง งิ้วเรื่องนี้คือตี้หนูหัว หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเอามาดัดแปลงนะครับใส่บทเข้าไปแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์อย่างนี้นะครับหนังจีนชุดซึ่งก็เหมือนกับกระบี่ไร้เทียมทานนะครับพวกเราคือเป็นการสร้างไปสักพักหนึ่งแล้วก็นำออกฉาย ทีนี้มันฮิตนะฮะ เนื่องจากว่านักแสดงนำหลายๆคนโดยเฉพาะอึ้งยงนะครับเพิ่งจบ จากการเป็นโทษขออภัยหมีเสียหมายถึงอึ้งยงไงล่ะ หมีเสียเพิ่งจบจากการเป็นอึ้งยงมาหมาดๆที่แสดงกับไปเปียวนะครับแล้วก็โดดมาเล่นเรื่องนี้เลยทำให้ชื่อเสียงยังตามมาได้รับได้รับความนิยมนะครับมันก็ขยายออกไปจนเป็นห้าสิบตอน นะครับเล่าคร่าวๆตามนี้ก่อนนะครับเรื่องย่อดีกว่าเรื่องย่อนะครับเป็นเรื่องราวของอ่าราชวงศ์หมิงนะครับซึ่งเป็นชาวฮั่นเป็นจีนแท้ๆนะครับฮ่องเต้ในราชวงศ์หมิงราชวงศ์หมิงนะพระองค์นี้นะครับก็คือฮ่องเต้ฉงเจินนะครับมีพระธิดาอยู่สองพระองค์นั่นก็คือองค์หญิงใหญ่นะครับองค์หญิงฉางผิงซึ่งได้หมีเสียมารับบทนี้นะครับแล้วก็องค์หญิงรองครับองค์หญิงเจาเหยินแล้วได้หวีอันอันมามาเล่นก็ตรงตาม character ไม่ไม่จริงๆไม่ตรงตาม character ตรงตามอายุอ่ะพูดผิดครับจริงๆถ้า character เลยเนี่ย อึ้งยงแม่จะเรียกอึ้งยงอีกแล้ว หมีเสียนี่เพิ่งเล่นอึ้งยงมาบทแก่นเนี่ยเขาก็คาดคาดเดาว่าน่าจะเป็นองค์หญิงเจาเหยินเชาเหยินแต่ว่ามารับบทเป็นองค์หญิงฉางผิงซึ่งมีความ สุขุม นะครับเขาก็ทีแรกก็เล็งว่าจะเป็นอุ๋ยอันอันแต่ด้วยอายุนะครับหมีเสียแก่กว่าสี่ปีก็อันนี้ตรงตามอายุก็ดูไม่น่าไม่น่าขัดเขินนะครับเพราะว่า หมีเสียแสดงออกมาได้ดีเลยนะครับอ่ะย้อนกลับมาครับเป็น เป็นในราชวงศ์หมิงนะครับที่ถูกขันทีใหญ่คนหนึ่งนะครับชื่อว่าเฉาหัวฉุนหรือว่าในเรื่องคือเฉากงกงเนี่ยเป็นเป็นขันที กังฉินเป็นขุนนางกังฉินนะครับควบคุมอำนาจอยู่ทำให้ฮ่องเต้นะครับฮ่องเต้ฉงเจินเนี่ยที่ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ราษฎรเนี่ยเดือดร้อนวุ่นวายนะครับขุนนางดีฮ่องเต้ก็ฆ่าทิ้งขุนนางไม่ดีก็เลี้ยงไว้นะครับยังดีนะครับที่ลูกสาวทั้งสองเนี่ยองค์หญิงทั้งสองเนี่ยองค์หญิงใหญ่เนี่ยซึ่งเฉลียวฉลาดองค์หญิงรองก็เก่งเรื่องวรยุทธ์เนี่ยคอยช่วยเหลือพระบิดาอยู่เนืองๆนะครับนอกจากนั้นนะครับอุปสรรคนอกจากเฉากงกงหรือเฉาหัวฉุนแล้วเนี่ยก็ยังมีบุคคลภายนอกนะครับก็คือกบฏชาวนาหลี่จื้อเฉินนะครับหรือในในเรื่องก็จะเรียกว่าฉางหวังเนี่ยนะครับแล้วก็ยังจะมี ชาวแมนจูนะครับซึ่งซึ่งพยายามจะตีอยู่นั่นแหละจะตีเข้ามาในปักกิ่งตอนนั้นเป็นปักกิ่งแล้วนะ แล้วก็ถือเป็นศึกสองสามด้านเลยสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ เป็นอูซานกุ้ยนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทในเรื่องนะครับมีความผิดหวังชอกช้ำระกำอะไรในเรื่องจะบอกไว้นะครับก็ไปร่วมมือหรือว่าจะจริงๆจะมองว่าเสียเหลี่ยมให้กับอ๋องเก้าก็ได้นะครับทำให้ต้องเสียบ้านเสียเมืองให้กับชาวแมนจูแล้วก็ถูกเปลี่ยนราชวงศ์จากหมิงเป็นชิงนะครับเป็นหนังชุดของ อาร์ ที วี ที่ก็อย่างที่บอกนะครับสร้างไปฉายไปมันก็เลยยืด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 นะครับนักแสดงที่มาแสดงเยอะมากจนจนโอ้โหพูดไม่หมดนะครับพูดไม่หมดเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับลุงหมูจะหยิบตัวละครหลักๆที่พวกเรารู้จักแล้วก็คิดถึงมาเล่าให้ฟังเป็นบางตัวนะครับรวมถึงเล่าเรื่องย่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ คนนี้ครับเป็นตัวละครเอกของเรื่องนะครับชื่อภาษาอังกฤษของศึกสองนางพญาเนี่ยก็คือ Princess Chueng Ping เลยไม่พูดไม่ได้นะครับองค์หญิงฉางผิงนั่นเองนะครับพระธิดาองค์ใหญ่ มีความสวยฉลาดนะครับแต่ว่าร่างกายอ่อนแอมีโรคประจำตัว นะครับก็พยายามช่วยพระบิดาก็คือฮ่องเต้นะครับในการบริหารบ้านเมือง ก็ช่วยหลายเรื่องครับยอมหลายๆเรื่องถึงขนาดยอมแต่งงานกับโจวซื่อเสียนนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยองค์หญิงฉางผิงเนี่ยรู้สึกชอบ ชอบกับจอมยุทธเหยียนเหยียนยั่วเฟยหรือว่าหยวนยั่วเฟยเนี่ยนะครับ ก็ยอมนะครับเนื่องจากว่าโจวซื่อเสียนเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็จะไปเจรจากับพวกแมนจูแต่พอภายหลังนะครับพอถูกพวกแมนจูเนี่ยตีเมืองแตก องค์หญิงก็ต้องหนีพาน้องชายนะครับพระราชบุตรเนี่ยหนีนะครับจนได้ไปเจอกับแม่ชีทะเลใต้ได้กับได้รับการช่วยเหลือแล้วก็แม่ชีทะเลใต้เนี่ยก็สอนวิทยายุทธให้ ทำให้ช่วงหลังๆของเรื่องนะครับองค์หญิงฉางผิงเนี่ยมีวรยุทธ์ครับได้มีโอกาสร่วมมือกับโจวซื่อเสียนนะครับได้มีโอกาสได้ถ่ายโอนพลังยุทธให้กับเหยียนยั่วเฟยนะครับให้ไปจัดการกับจั่วหญิงลิ่งซึ่งจั่วหญิงลิ่งเนี่ยโอ้โหก็นี่ก็หนึ่งตัวแสบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็สุดท้ายนะครับด้วยที่ความที่เป็นคนคนจงรักภักดีนะครับต่อราชวงศ์หมิงต่อพระบิดา ก็หลังจากที่ทำหน้าที่ถ่ายโอนพลังให้กับเหยียนยั่วเฟยเรียบร้อยแล้วก็เลยตัดสินใจดื่มยาพิษในวันมงคลสมรสกับโจวซื่อเสียนนะครับแล้วก็เป็นต้นเรื่องที่ทำให้ ประชาชนชาวฮั่นนะครับนำเรื่องนี้ไปไปแสดงเป็น งิ้ว นะครับอย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับทำเป็นทำเป็นงิ้วที่ชื่อว่าตี้หนูหัวแล้วก็ย้อนกลับมาเป็นเป็นซีรีส์อย่างที่พวกเราเห็น องค์หญิงฉางผิงเนี่ยมีมีตัวตนจริงๆนะครับตัวตนจริงๆแต่ว่าตัวตนจริงๆไม่ได้ไม่ได้สิ้นพระชนม์แบบนี้นะ สิ้นพระชนม์พร้อมกับพระราชบิดาตอนที่เสียเมืองนะครับอันนี้คือองค์หญิงฉางผิงครับ ถัดมานะครับนั่นคือโจวซื่อเสียนนะครับรับบทโดยหลิวสงเหยินนะครับหลิวสงเหยินเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปเล่นเล่นจอมยุทธเซียวเล็กเซียวหงนะครับกับทาง ที วี บี แล้วก็ย้อนกลับมาทาง อาร์ ที วี หรือว่า เอ ที วี นะครับมารับบทโจวซื่อเสียนซึ่ง ดูจากกระแสหลายๆคนพูดนะครับว่าดูดีกว่าเป็นเล็กเสี่ยวหงเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆก็ ดูอ้วนท้วนขึ้นอ่ะว่างั้นเถอะเพราะตอนที่เป็นเล็กเสี่ยวหงดูผอมๆนะครับในบทโจวซื่อเสียนเนี่ยเป็นจอหงวนครับเป็นจอหงวนผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์หมิงแล้วก็มาตกหลุมรักกับองค์หญิงฉางผิงนะครับเสนอตัวที่จะเป็นราชบุตรซึ่งตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ได้รักหรือว่ารักแต่ยังไม่รู้ตัวนะครับเสนอตัวที่จะเป็นราชบุตรแต่งงานกับองค์หญิงฉางผิงเพื่อที่จะได้ไปเจรจากับแมนจูไปเจรจาสงบศึกนะครับก็ยอมอุทิศตัวทุกอย่าง แม้กระทั่งยอมตายนะครับเพื่อปกป้องราชวงศ์แล้วก็ปกป้ององค์หญิงนั้นเป็นที่รักเป็นบัณฑิตที่ซื่อสัตย์นะครับทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะครับไม่มีไม่มีทริคไม่มี tricky ไม่มีอะไรเลยคือเป็นคนดีมากๆดีมากๆก็ แม้กระทั่งองค์หญิงต้วนนะครับเป็นองค์หญิงของแมนจูนะครับจะมาตกหลุมรักแล้วก็เขามีโอกาสนะจะมีชีวิตที่ดีเขาก็ไม่เอานะครับโจวซื่อเสียนก็ปฏิเสธแล้วก็จนกระทั่งมาช่วยเหลือเหยียนยั่วเฟยแล้วก็มาจบชีวิตพร้อมกับองค์หญิง ฉางผิงนี่แหละครับคือโจวซื่อเสียนครับรับบทโดยหลิวสงเหยินนะครับ ถัดมานะครับจะถือเป็นพระเอกร่วมอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับเหยียนยั่วเฟยหรือว่าหยวนยั่วเฟยนะครับรับบทโดยเดวิดเจียงนะครับป๋าเดป๋าเดนะครับก็มาจากชอบราเดอร์นะครับมาจากชอบราเดอร์จะสังเกตว่าในภาพยนตร์เนี่ย ในในซีรีส์อันเนี้ยในหนังจุดหนังจีนชุดจะพูดยังไงเนี่ย ในศึกสองนางพญาเนี่ยหลายหลายบทที่เป็นบทบู๊เนี่ยป๋าเดเล่นเองนะครับพวกเราเล่นเองจะใช้ stunt น้อยมากนะครับเป็นจอมยุทธหนุ่มนะครับผู้มีทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับเป็นบุตรของขุนนางผู้จงรักภักดีแต่ว่าถูกฮ่องเต้เนี่ยตัดสินประหารชีวิตหมายถึงคุณพ่อนะคุณพ่อของเหยียนยั่วเฟยเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละเหยียนอะไรสักอย่างแม่ทัพเหยียนอะไรสักอย่างถูกฮ่องเต้ตัดสินประหารชีวิตจึงทำให้ เหยียนยั่วเฟยเนี่ยมีความเครียดแค้นต่อฮ่องเต้นะครับนิสัยส่วนตัวเป็นคนดีนะครับมีเพื่อนฝูงเยอะแล้วก็มีวรยุทธ์สูงอย่างที่บอกนะครับอคอยช่วยเหลือคนอื่นคอยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆทั้งเรื่องทั้งเรื่องเลยนะครับจนมาพลาดท่า ถูกจัวหญิงริ่ง นะครับจัวหญิงริ่งปล่อยงูมากัดแขนทำให้ต้องตัดแขนขวาของตัวเองทิ้งนะครับแต่ตัดแขนทิ้งไปก็ไม่เป็นปัญหานะเก่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเหยียนยั่วเฟยเนี่ยเป็นที่หมายปองของผู้หญิงเพียบเลยรวมถึงองค์หญิงทั้งสองพระองค์ด้วยทั้งพี่ทั้งน้องเลยจริงๆแล้วองค์หญิงฉางผิงก็ ชอบเหยียนยั่วเฟยนะแต่ว่าน้องเนี่ยนะครับองค์หญิงรองเนี่ย องค์หญิงเชาเหยินเนี่ย รักมากอยากได้เหยียนยั่วเฟยมาเป็นแฟนมากนะครับแต่เหยียนยั่วเฟยไม่รับรักจนเป็นเหตุให้องค์หญิงรองเนี่ยน้อยใจครับจนฆ่าตัวตาย นะครับก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นพระเอกนะครับเหยียนยั่วเฟยเนี่ย ก็สามารถฆ่าจัวหญิงลิ่งได้นะครับด้วยดาบของแม่ชีทะเลใต้อ่ะนี่คือเดวิดเจียงเอ้ยไม่ใช่เหยียนยั่วเฟยครับ ถัดมาครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มี Impact ต่อเรื่องมากนะครับพูดถึงนักแสดงก่อนดีกว่านะครับนั่นคือหวีอันอัน หวีอันอันเนี่ยโด่งดังมาจากเรื่องกระบี่ไร้เทียมทานนะครับในบทของโปเฮียงกุลนะครับผู้ที่เรียบร้อยอย่างที่บอกตอนต้นนะครับเขาก็เดากันว่ามาเล่นเรื่องนี้น่าจะเป็นองค์หญิงฉางผิงมากกว่าแต่สุดท้ายพลิก character นะครับมาเป็นองค์หญิงรองฮะองค์หญิงเจาเหยินผู้ที่มีวรยุทธ์ยอดเยี่ยมแต่เอาแต่ใจตัวเองสุดๆนะครับอยากได้อะไรต้องได้ขี้น้อยใจขี้ทุกอย่างคืออะไรที่มันเป็นเรื่องน้อยใจอ่ะแสนงอนน่ะเป็นหมดนะครับไปตกหลุมไปตกหลุมรักโครเบลเลอร์เลยนะครับกับเหยียนยั่วเฟยแต่ว่าเหยียนยั่วเฟยไม่เล่นด้วย ไม่รับรักนะครับจน จนทำให้ต้องอ๋อนี่ต้องพูดก่อนแต่ว่ามีอูซันกุ้ยนะครับอูซันกุ้ยเนี่ยมาหลงรักองค์หญิงรองเนี่ยองค์หญิงเชาเหยินเนี่ยแต่ก็ไม่รักอูซันกุ้ยนะครับสุดท้ายไปถูกเหยียนยู่เฟยปฏิเสธรักโครมเบลเลอร์เลยทำให้เสียใจแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับเป็นเหตุให้ อูซันกุ้ยเพี้ยนไปเลยนะครับอูซันกุ้ยนี่ถึงขนาดเลอะเลือนเพราะว่ารักองค์หญิงรองมากแต่ว่าพอทราบข่าวว่าองค์หญิงรองหรือองค์หญิงเชาเหยินเนี่ย ฆ่าตัวตายนะครับอูซันกุ้ยก็เสียใจมากนะครับอันนี้คือ หนึ่งนักแสดงที่หวีอันอันเล่นอ่ะโยงไปถึงอูซันกุ้ยก่อนอูซันกุ้ยหลังจากที่ เสียใจนะครับเพี้ยนไปพักหนึ่งจนทำให้องค์หญิงฉางผิงเนี่ยต้องแก้ไขสถานการณ์ด้วยการไปหาคนที่หน้าตาคล้ายเผอิญว่าไปได้เฉินเหยียนเหยียนครับเฉินเหยียนเหยียนเนี่ย ไม่แต่คล้ายอย่างเดียวนะครับเหมือนเป๊ะครับ เพราะว่าเป็นนักแสดงคนเดียวกัน ก็คือหวีอันอันนะครับเล่นเป็นสองตัวละครนะครับก็คือเฉินเหยียนเหยียนซึ่งเป็น นางรำ ของใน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 วังของพระปิตุลาพระปิตุลาคือน้านะครับน้าก็คือเป็นน้องของของสนมโอ้พันใบพันมาเอาเป็นว่าน้าขององค์หญิงกันละกัน นะครับองค์หญิง อ่ะถึงไหนละองค์หญิงฉางผิงนะครับก็นำเฉินเหยียนเหยียนเนี่ยมาเยียวยารักษาอูซันกุ้ยจนดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือหวีอันอันซึ่งรับบทเป็นสองตัวละครนะครับคือองค์หญิงเชาเหยินแล้วก็เฉินเหยียนเหยียน เฉินเหยียนเหยียนเนี่ยมีผลต่อเรื่องค่อนข้างมากมากเลยมากกว่าองค์หญิงเชาเหยินซะอีกนะครับเนื่องจากว่า เฉินเหยียนเหยียนเนี่ยหลังจากที่ได้มาอยู่กับอูซันกุ้ยทำให้อูซันกุ้ยดีขึ้นนะครับก็แต่งงานกันเป็นฮูหยินฮูหยินอู แล้วทีนี้ก็อูซันกุ้ยก็ถูกส่งนะครับไปที่ด่านเพื่อไปป้องกันชาวแมนจู แต่ว่าเฉินเหยียนเหยียนไม่ได้ตามไป แต่ว่าเมืองแตกครับเมืองแตกพอเมืองแตกเสร็จปุ๊บก็ถูกจับพลัดพรากกันกับอูซันกุ้ยมีเรื่องทำให้เข้าใจกันผิดนะครับเพราะว่าเฉินเหยียนเหยียนเนี่ยจะต้องไปอยู่กับคนนู้นทีคนนี้ทีเดินทางไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะครับอูซันกุ้ยก็เข้าใจผิดคิดว่าเมีย ตีตัวออกห่างละด้วยความน้อยใจหลายอย่างก็เลยไปร่วมมือนะครับไปร่วมมือกับทางแมนจูเปิดให้แมนจูเข้ามาจนทำให้เป็นสาเหตุในการเสียราชวงศ์นี่แหละครับอันนี้เฉินเหยียนเหยียนมีอิทธิพลมากนะครับแล้วในฉากสุดท้ายนะครับเฉินเหยียนเหยียนเนี่ย กำลังเล่นอุปรากรหรือว่างิ้วเนี่ยแหละครับพวกเราครับงิ้วเรื่องนี้แหละครับอ่า เรื่องนี้แหละครับตี้หนูฮัวเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็ถูกอูซันกุ้ยซึ่งเป็นสามีเนี่ย ถูกบัญชามาว่าไม่ให้เล่น งิ้วเรื่องนี้อูซันกุ้ยก็เลยยิง ลูกธนู ก็ฆ่าเฉินเหยียนเหยียนตายนี่คือฉากสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ใน ซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับก็น่าสงสารอีกหนึ่งคนนะครับเฉินเหยียนเหยียน อ่ะพูดถึงอูซันกุ้ยแล้วมาต่อที่อูซันกุ้ยเลยนะครับอูซันกุ้ยเนี่ยเป็นแม่ทัพ บทที่เริ่มต้นคือเป็นรองแม่ทัพนะครับกำลังจะเข้าเมืองมาเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากเฉากงกงนะครับแต่ว่ามีเหตุนะครับถูกเฉากงกงแกล้งไม่ให้ไม่ให้เสบียงไม่ให้ทหารนะครับก็มีโอกาสได้ไปเจอกับองค์หญิงรองนะครับองค์หญิงเฉาเหยินช่วยเหลือก็มีความถูกชะตาถูกอ่ะชอบองค์หญิงนะครับจนสุดท้ายก็ได้ไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นแม่ทัพนะครับถูกส่งไปรักษาที่ด่านกับแมนจูนะครับแล้วสุดท้ายก็อย่างที่บอกครับมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง กับเฉินเหยียนเหยียนนะครับทำให้ไปร่วมมือกับแมนจูโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้นะครับในในหนังเนี่ยแรกๆก็ดูเหมือนจะไม่ตั้งใจแต่สุดท้ายก็ อูซันกุ้ยเนี่ยแหละเป็นเป็นแมนจูเลยนะครับมีโกนครึ่งหัวแล้วก็ รับใช้ราชวงศ์แมนจูไปนะครับเรื่องจริงตัวจริงอูซันกุ้ยก็มีอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับมีในประวัติศาสตร์แต่การที่เปิดประตูเมืองให้แมนจูเข้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องผู้หญิงซะทีเดียวนะครับเป็นเรื่องที่พ่อนะครับโดนฆ่านะครับก็เลยก็เลย เปิดประตูเมืองให้แมนจูเข้าอ้อลืมบอกไปครับอูซันกุ้ยในเรื่องรับบทโดยหยางเจ๋อหลินนะครับ อ่ะอีกตัวละครหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวที่โอ้โห ร้ายสุดๆนะครับแหมจะอยากใช้คำอยากใช้คำหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าเอาคำว่าร้ายดีกว่านะครับ รับบทโดยม่อเส้าชงครับจั่วหญิงลิ่งฮะจั่วหญิงลิ่งเป็นลูกเลี้ยงของเฉาหัวฉุนนะครับเขาเป็นลูกเป็นเขาเรียกเป็นองครักษ์สิบสี่ เป็นตัวโอ้โห ใช้คำนี้นะสารเลวนะครับสารเลวมากนะครับในการที่เดินเรื่องเนี่ยเป็นตัวที่พลิกไปพลิกมาคอยแย่คอยวางแผนคอยทำเรื่องไม่ดีสามารถฆ่าได้ทุกคน นะครับ ที่มาขัดขวางความเจริญของตัวเองแต่ไม่ได้ฆ่าพ่อตัวเองนะครับอันนี้เรื่องดีอยู่เรื่องนึงคือเขารัก รักพ่อจริงๆนะครับถึงแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงพ่อบุญธรรมนะครับแต่เรื่องอื่นเนี่ยเขาพร้อมฆ่าทุกคนนะครับตอนหลังเนี่ยได้บังเอิญไปฝึกวิชาอึ่งอ่างคังคกประมาณนี้คังคกนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหลังจาก หลังจากมังกรหยกนะหลังจากอึ้งเอียซือหลังจากเอาเอียงหงแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในช่วงราชวงศ์หมิง ตรงนั้นน่ะเรื่องของ อ่ามังกรหยกอ่ะเป็นราชวงศ์ซ่งนะครับซึ่งมาก่อนอ่ะมามาตรงนี้ก็ได้ไปฝึกวิชาหลายอย่างนะครับจนเหมือนกับได้ฝึกวิชาของเฉาหัวฉุนด้วยก็คือคงกระพันชาตรีทำให้จริงๆก็สามารถชนะเหยียนยั่วเฟยชนะทุกคนเลยเป็นยอดฝีมือเลยนะครับแต่ว่าไอ้วิชาคงกระพันชาตรีเนี่ยมันมีจุดอ่อนครับก็คืออ่าลิ้นไก่ ลิ้นไก่ก็คือถ้าเกิดมีอะไรเข้าไปในปากเนี่ยจะทำให้ความคงกระพันชาตรีเนี่ย ความหนังเหนียวเนี่ยมันหายไปนะครับเฉาหัวฉุนก็มีจุดอ่อนตรงนี้แล้วก็ในเรื่องก็บอกเหมือนกันนะครับว่าจั่วหญิงลิ่งก็มีจุดอ่อนตรงนี้ก็ถูกเหยียนยั่วเฟยฆ่าเสียชีวิตไปนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับพวกเราครับได้ประมาณนี้จริงๆแล้วจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นชั่วโมงนะครับนี่คือสรุปให้พวกเราได้หายคิดถึงนะครับศึกสองนางพญาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีรีส์จีนหนังจีนชุดที่โด่งดังมากในประเทศไทยนะครับ นักแสดงก็มีชื่อเสียงการแสดงก็ดีเนื้อหาก็โดนใจคนในสมัยก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นบู๊ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีความตลกโปกฮาแบบไม่ใช่เลยนะครับแต่เป็นเนื้อเรื่องที่ ลึกซึ้งกินใจมีเรื่องของความรักชาติความรักชายหญิงเข้ามาปะปนและอย่างที่บอกนะครับมันมีเค้าโครงของเรื่องจริงปะปนอยู่บ้างนะครับเอามาดัดแปลงนิดหน่อย ครับก็หวังว่าจะถูกใจชาว Waithong นะครับ มีอะไรที่ผิดพลาด พิมพ์ได้เลยนะครับแก้ไขได้เลยนะครับอันนี้ก็พยายามที่จะหาข้อมูลได้มากที่สุดละชื่อนักแสดงบางคนหาไม่ได้คือหาไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะเด่นๆที่เรานึกถึงเพราะว่าถ้าพูดถึงศึกสองนางพญาเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะพูดอยู่ สามสี่ คนเองนะครับก็คือหมีเสียหวีอันอันอ่าหลิวสงเหยินแล้วก็ป่าเดเดวิดเจียงประมาณนี้นะครับก็เลยรวบรวมมาให้โอเคก็วันนี้ก็ขออภัยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดแต่ถ้าเกิดมีความดีความชอบทั้งหลายแหละก็ ก็กดไลค์ได้กดติดตามได้นะครับด่าได้นะครับแต่อย่าแรงวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ